ຄືທຳອິດຊິຊື້ແບບນີ້ໃຫ້เนาะ
แบบว่าสีแดงสีนั้นนะ
หนุ่มๆสบายแม่นบ่ สบายดีสบายดีหมดทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI คือตอนนี้คือเลิกเรียนมาแล้วนะทุกคนนี่แล้วก็บ่เปลี่ยนเครื่องไปสิไปตลาดเลยเนาะเพราะว่า คือมี FC ท่านหนึ่งเนาะที่สนับสนุนซื้อเครื่องนอนให้สาวครูเนาะอาจจะมีผ้าเสื่อแล้วก็ผ้าห่มหมอนอีหยังประมาณนี้เนาะทุกคนคือข่อยมื้อวานนี้เนาะข่อยได้ไปเบิ่งอยู่ตลาดแล้วก็เพิ่นว่าซื้อเลยเนาะก็เลยว่า <laughs> ซื้อไว้อยู่ในตลาดแล้วก็บ่ได้ไปรับเทื่อเพราะว่ามื้อนั้นคือข่อยขี่รถจักรไปแล้วก็บ่สั่งเอากลับมาเนาะมื้อนี้ก็คือสิพา น้องไส้ขี่รถสามล้ออันนี้ไปเอาเนาะทุกคน <laughs> เพราะว่าผ้าเสื่อน่ะมันใหญ่แล้วก็แบบยาวแด่หั้นน่ะมีหลายอันมีสองชุดเนาะคือเพิ่นอยากให้ซื้อเตียงนุ่มๆแบบนอนแล้วก็นุ่มๆหั้นน่ะแต่ว่าสาวครูจะบ่เอาเพราะว่ามันแพงเกินแล้วสาวครูอยากให้อีแม่นอนนำแด่อิหยังประมาณนี้แล้วก็ ผ้าเสื่อนุ่มๆหั้นมันจะแพงเนาะก็เลยว่าบ่เอาเพื่อเป็นแบบ บ่อยากรบกวนเกินไปอิหยังนี่เพิ่นว่าบ่แม่นการรบกวนเนาะเพิ่นเต็มใจช่วยแต่ก็สาวครูเกรงใจเนาะเพิ่น ก็เลยว่าสาวครูจะเลือกเอาผ้าเสื่อที่หนาๆที่ดีกว่าผ้าเสื่อที่สาวครูนอนเนาะแล้วก็สาวครูอยากให้ชุดหนึ่งแม่นอยากให้อีแม่นอนแด่ก็เลยว่าเอาสองชุดเลย เนาะราคาก็จะเท่ากับเตียงนอนนุ่มๆหั้น อันหนึ่งกับราคาผ้าเสื่อสองชุดเนาะมันจะเท่ากันก็เลยว่าเอาสองชุดนั่นเลยเพราะว่าสาวครูก็ได้นอนแด่อีแม่ก็ได้นอนแด่ซื้อให้เพิ่นแด่หั้นน่ะทุกคนโอเคบ่ค่อยหลายเนาะตอนนี้ก็คือสิไปตลาดกันเนาะทุกคนใกล้สิมืดแล้วเพราะว่าตอนนี้คือ4โมงแลงแล้วทุกคนไปตลาดก่อนแล้วก็เจอกันอยู่ตลาดเด้อทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้ก็คือเฮามาฮอดตลาดเมืองสิงห์แล้ว แล้วก็มาเอาผ้าห่มหั้นนี่เนาะ มาเบิ่งกันเลย <laughs> เป็นผ้าเสื่อนี่ เสร็จแล้ว คือทำอิดว่าเขาเจ้าสิซื้อแบบนี้ให้เนาะ แต่ว่ามันเป็นราคาแพง แล้วก็ถ้าว่าจะซื้อตัวนี้ก็จะได้แต่อันผืนเดียว <laughs> ก็เลยว่าซื้อจะราคาถูกหน่อยนึงเนาะ เพราะว่าอยากซื้อให้แม่แด่นะ อันนี้เลยทุกคน ตัวนี้ อันนึงหั้นจะนอนได้แต่คนเดียว แต่ว่าสาวคูจะซื้อสองอันเป็นชุดหนึ่งเนาะ
สาม
สองอัน แต่ว่าเฮาซื้อแต่สองอัน สี่อัน เอาให้อีแม่สองอัน แล้วก็สาวคูนอนสองอันนี้ เอาลงให้แด่ จ่ายหมดแล้ว แต่ว่าลืมเอาใบบิลมา แต่ก็ฮู้จักอยู่เนาะ อันนี้จ่ายเป็นสองอัน อันเดียว อันนี้
อันเดียว
เอาเฮ็ดจะนี่ได้เนาะ คือว่ายาวๆ จะนี่เลย
ตัวนี้ยาว ตัวนี้สิเฮาขี่ก็ได้ อันนี้ทบได้ ตัวนี้ทบบ่ได้เลย
อ๋อ คือว่าอันเดียวกันเนาะ
บ่แม่น อันนี้อันนี้
โห ยกให้ใส่ ให้น้องใส่ยกก่อน
25,000
อันนี้อันนึงจะถืกอยู่ประมาณ 250,000 เด้อ แต่ว่าเอื้อยเพิ่นใจดี ก็เลยลดให้ ถ้าว่าผู้ใดซอกซื้อผ้าเสื่ออิหยังก็สามารถมาซื้อหั้นนี่ได้เด้อ เพิ่นอยู่ห้องเบอร์ 5 นะทุกคน สายรถสามล้อเลย
ใช้สื่อละ
อันเดียวกันกันน่ะสีเดียวกันนะ
อันเดียวอันเดียว
สีเดียวกันแหละ
ต่างแต่ว่าสีแดงสีแค่นั้นเนาะ
เอาสีแดงชุดหนึ่งแล้วก็สีฟ้าชุดหนึ่ง แล้วก็มีหมอนสองสามอันเนาะ แล้วก็ผ้าห่มผืนหนึ่ง อันนี้เลย อุ้ยสงสัยมาเอาดู <laughs> แม่ค้าจัดให้เลย
ใจ
ได้แล้วขอบใจเนอะ
เจ้า
ใส่หมดแหละ คืออันเครื่องมือนี่แม่นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น โอนเงินมาให้สาวครูเป็นผู้มาซื้ออันนี้เนาะทุกคนเพิ่นโอนมาให้ 4,500 บาทแต่ว่าอันนี้ซื้อหมดแม่นแสน ล้านกับ300,000แม่นบ่ ล้านกับ300,000กีบเนาะทุกคนเดี๋ยวจิไล่ให้เบิ่งว่าจะถึกเท่าใด 1,300,000 1,300,000จะถือกับ ผู้ซื้อหมดประมาณ 3,768 บาทเนาะถ้าเป็น รายเป็นเงินบาท ถ้ารายเป็นเงินกีบก็จะถึกอยู่1,300,000กีบเนาะยังเหลือแต่ว่า เพิ่นบอกว่าให้สาวครูใช้เองเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือเราสิไปเลาะซื้อเครื่องกินต่างๆแล้วก็เลาะไปเบิ่งตลาดอีกเนาะทุกคนไปเบิ่งติดตามไปยาวๆเลยเด้อ ตอนนี้เราสิไปซื้อเครื่องเนาะทุกคนเครื่องกินเครื่องใช้ สบายดียามแลงทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็คือเราไปเลาะซื้อเครื่องกินก่อนเนาะ อันนี้คือตลาดเมืองสิงห์เด้อทุกคน ไปน้ำหนองทราย <laughs> อ้าว ถุงเท่าใด เดี๋ยวรุ่นไหนได้เอาอะไรนี่ ซื้ออยู่นี่หมดเลยนี่
ใส่แล้ว เอาเจ้าซื้อ
มีแต่จะนี่แหละ
เดี๋ยวนี้ใส่โกอันนั้นค่ะบ่มีแม่
อันแดงอย่างเงี้ย
อันนั้น ของโขฮะบ่มีนะมีแต่ของไทยหมดนะ
อันนึงเท่าใด
เอาสิคะ
10,000 10,000ละคือแพงแท้ โอ้ยไปฟันวะเลย เอาอันนี้เท่าได้
12,000
10,000
ไปกันกะ
อันนี้นี่9,000ก็ได้ เขาสิซื้อจุ่มไปกินอยู่เฮือนเนาะทุกคน เพราะว่ายามนี้คือยามหนาวแล้วก็กินร้อนๆ
2,000นะ อันนี้น้อยทางนั้นน้อยตัวสามตัว ไปซื้ออยู่ป่ะ 12,000
10,000
ตอนนั้นไปตู้กันนะ
เอา
12,000
ลอยไปเลยเหรอ
บัวตัวนี้20,000บัวตัวนี้เอาหัว23ได้แค่25บัวตัวนี้27,000บัวตัวนี้20,000 2,000โลละ
100,000 <laughs> ทั้งหมด 100,000
หนูยังมาไปอยู่ไหม เข้าใจ
ใจ วันนี้ไปซื้อซะ
แค่เอามาตัวน้องเอาแน่ละ
มันก็เอาอย่างแดบ่อย่างละ ใจ นี่ทุกคนเราซื้อมาประมาณนี้ เอาไปเฮ็ดกินอยู่เฮือนเพราะว่ามื้อนี้คือวันเกิดของน้องทรายนะทุกคนรอชมคลิปได้เลย <laughs> เอาใส่รถของเรารถวิโก้สีแดง <laughs> รถวิโก้สีแดงของเราทุกคน มัดดีๆ โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือเกียมสิกลับเฮือนแล้วเนาะทุกคนคอยติดตามไปยาวๆแล้วก็เรายังสิถ่ายวิวบรรยากาศตอนกลับอีกเนาะทุกคน
เอาล่ะแซ่บๆนี่
ที่ซื้ออันนั้น
มาซื้อจูวันนี่แซ่บๆมาซื้อจูวันนี่
มาแตงโมทุกคน โลเท่าไรก็
3,000
2 โล 5,000
บ่ได้โล 3,000โล3,000แซ่บๆเอามาใหม่ๆซื้อละ
เอา
ทราบว่า
เนี่ย 3,000อันนี้เอา
ขอโล
เลิก
พานะ
4 โล เอาหน่อยหนึ่งก็ได้เนาะ
เอาหน่อยหนึงก็เอาล่ะ
เอาหน่อยหนึ่ง
เอาใจเนอะ เอ้ยขอโฆษณาก็ได้
ทุกคนตอนนี้ก็คือเรามาซื้อเค้กให้น้องไซเนาะเพราะว่าเมื่อกี้อะ ไปหันนั่นคือเขาเจ้าบ่เฮ็ดไว้แล้วก็หันนี่ว่าเขาเจ้าว่า10นาทีเขาเจ้าก็สิเฮ็ดแล้วหั้นนะก็เลยว่าเราถ่ายอยู่เนาะทุกคน <laughs> เราถ่าเอาเค้ก เนี่ย <laughs> นี่ทุกคนอันนี้คือร้านขายเค้กเด้อเขาเจ้ามีให้เลือกหลายอย่างเติบเลย แต่ว่าน้องไซเอาตัวนี้เพราะว่าน้องไซมักเตะบานสุดๆเลย จะมีหลายอย่างเติบเลยทุกคน ประมาณนี้ ส่วนเราก็รอท่าต่อไป <laughs> จนกว่าสิได้เอาเค้กเนาะแล้วก็จึงกลับเรือน กว่าสิกลับฮอดเรือนก็น่าจะค่ำแล้วทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือเค้กของเราก็ได้มาแล้วเราก็ เตรียมกลับเรือนแล้วเนาะทุกคนตอนนี้คือกำลังกลับเรือนมื้อนี้เป็นมื้อที่วันเกิดของน้องทรายก็เลยว่าซื้อ เค้กให้เราเนาะ <laughs> คือตอนนี้เราก็มาฮอดเรือนแล้วทุกคนแต่ว่าบ่เห็นหยังเลยมืดจนมืดเลย เพราะว่าเราถ่าเค้กของน้องไส้อยู่นะ ตอนนี้ก็คือเอาเครื่องลง
เจมาดิ ไปเจมาดิ
บ่เห็นหยังเรามาฮอดบ้านแล้วแล้วก็เครื่องจำพวกที่เมื่อกี้ไปซื้อเนาะนี่ประมาณนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวสิจัดบ่อนนอนอยู่นี่แล้วก็เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ อันนี้เป็นบ่อนนอนเสาคู่เป็นแบบนี้แล้วก็เขาเจ้าก็เลยซื้อมาใหม่อันนี้ก็ดีนอนอยู่แต่ว่ามัน บ่หนาดี นี่ อันนี้หนาๆเด้อทุกคนแล้วก็ดีนอนแดนี่ทุกคนได้บ่อนนอนใหม่แล้วน้องใส่อยากนอนเลย
สบาย
<laughs> หนุ่มๆสบายแม่นบ่ นี่ทุกคนได้บ่อนนอนใหม่แล้วสิประมาณนี้เด้อเป็นแบบนี้แต่ว่าเขา เอาเขาปูใส่แล้วก็ดีนอนดีนอนทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้คือได้บอนนอนใหม่แล้วของสาวคู่แล้วก็ของอีแม่แด ใส่ฝาปาลงดู ตอนนี้ก็คือจัดบอนนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็คือเพิ่น ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเอ็นดูสาวคู่แล้วก็ซื้อมาให้เนาะเพราะว่าเห็นสาวคู่นอนแบบนี้อะนะเพิ่นได้เห็นหมดแล้วเพิ่นว่าแบบนี้แล้วก็บ่ให้สาวคู่ไปซื้อบ่อนนอนใหม่เนาะแล้วก็เพิ่นให้อยากให้สาวคู่นอนแบบ บ่อนนอนที่เอิ้นว่าจะได้วะ แบบว่าเขาเจ้าขายแบบราคาสูงๆหั้นนะทุกคนราคาแพงๆบ่อนนอนนิ่มๆอีหยังหั้นนะ อันนั้นเนาะแต่ว่าสาวคู่เพราะว่ามันแพงเกินหั้นนะสาวคู่ก็เลยบ่เอาแล้วก็ถ้าว่าซื้อตัวนั้นมันจะได้แต่ตัวเดียวคือสาวคู่นอนหั้นนะสาวคู่อยากให้อีแม่นอนนำแด่ก็เลยว่า เลือกเอาตัวที่ราคาถูกกว่าเนาะแล้วก็จะได้สองชุดเลยหั้นนะทุกคน เอาให้อีแม่ชุดหนึ่งแล้วก็สคูชุดหนึ่งเนาะตอนนี้ก็คือได้นอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนแล้วก็ดีใจแฮงเนาะที่ได้บ่อนนอนใหม่ท้ายนี้ขออวยพรให้ผู้ใหญ่ใจดีเนาะมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยปีใหม่นี้ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะคือต้องขอบใจหลายๆเด้อที่เอ็นดูแล้วก็ช่วยเหลือมาโดยตลอดเนาะเพิ่นบ่ให้บ่งชื่อเนาะทุกคนก็เลยว่าบ่บอกชื่อเลยแล้วก็ แต่ว่าเพิ่นอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะทุกคน <laughs> ขอบใจหลายๆเด้อแล้วก็ขอบใจมายัง FC หมดทุกคนเนาะที่ติดตามสาวคู่มาโดยตลอดแล้วก็ คอมเมนต์ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจสาวคู่มาโดยตลอดหั้นนะเนาะต้องขอบใจหลายๆเด้อถ้าบ่มี FC ก็คือบ่มีมื้อนี้เนาะทุกคน โอเคคลิปนี้ก็สำหรับ อยู่เสีย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้เนาะถ้าผู้ใด มักคลิปของสาวคู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ได้ทุกคนแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มากันหลายๆเด้อสาวคู่สิอ่านหมดทุกคอมเมนต์เลยเนาะทุกคนโอเคสำหรับมื้อนี้ก็สิลาไปก่อนบ๊ายบาย สินอนแล้ว